สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเกตกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม GrandSummoner นั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Raphtalia นะครับ ตัวละครของตอน Crossover Shield Hero ทู เนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่มาหลาย Crossover แล้วก็เถอะแต่ผมว่าแต่แต่แต่ตัวผมก็ยังไม่ได้ทำรีวิวทำ skill ความสามารถมาเลยเนาะก็ เนื่องจากอาประจวบเหมาะกับตอนที่เล่นลูซี่ไปแล้วบังเอิญว่าเออเฮ้ยมี Raphtalia ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้พูดถึงก็วันนี้ก็ขอสักหน่อยแล้วกันนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในอีเวนต์นี้แล้วก็ตามนะอืมแต่ก็นั่นแหละครับ เป็นตัว limited นะอืมคนที่มีก็ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ จะพูดถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะ <laughs> ขิงหน่อยแล้วกัน ก็พูดถึงตัว skill ตัวนี้เนาะ skill ปกติของตัว Raphtalia ก่อนเลยแล้วกัน skill ของนางก็คือ สร้างความเสียหาย พันห้าร้อย damage ธาตุแสงเป็นประเภทความเสียหายกายภาพนะ เพิ่มเกรดสิบห้า อ่า เพิ่มเกรดสิบห้า และจะเพิ่มเกรดอีก สิบห้า เมื่อใช้ skill ที่เพิ่ม critical เพียงหนึ่งฮิตนะครับ ก็ในที่นี้น่าจะหมายถึงว่าพอเวลาใช้ skill ธรรมดาก่อนอะเพิ่มเกรดแน่นอน สิบห้า และมันจะทำการเพิ่มเพิ่มอีก สิบห้า เมื่อเราใช้ skill ที่ อ่า เกี่ยวกับ อ่า เพิ่มโอกาสติด critical อ่า ซึ่งโดยปกติตัวของ Raphtalia ก็ทั้งหนึ่งทั้งสองนี้น่าจะเพิ่มอัตราติด critical หมดเลยนะ อืม น่าจะหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวพอนั้นก็ขอพูดถึง skill art ของ Raphtalia หน่อยละกันนะครับ skill art ของนางก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน damage ธาตุแสงเป็นความเสียหายประเภทกายภาพนะครับ ถ้า skill นี้ตีติด critical จะเพิ่มเกรดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ตามนี้นะ บวกกับเมื่อกี้ก็คือถ้าเราไล่ skill ที่ อ่า ติด critical จะเพิ่มอีก สิบห้า ก็ถ้าเกิด อืม มันก็ไม่ ไอตัว skill art ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเพิ่ม critical นะ แต่ตัว skill ปกติมันบอกว่าเราจะเพิ่มอีก สิบห้า เมื่อเราใช้ skill ที่เพิ่ม cri ถ้าผมแปลผิดไปก็ขอไปแล้วกัน แต่น่าจะเกี่ยวกับ critical แหละ ไม่ว่าจะไล่ skill หรือว่า skill ติด cri เพิ่มอีก สิบห้า แน่นอน ก็โดยปกติตอนเหมือนตอนที่เห็นตอนวิดีโอโปรโมตตัว Raphtalia มาก็รู้สึกว่าเหมือนใช้ skill แค่ skill หนึ่งเนี่ย First Hiding เนี่ย รู้สึกน่าจะใช้แล้วเหมือนแทบจะได้กะไอเกรด art มาเต็มเลยนะสำหรับตัว Raphtalia อ่าเดี๋ยวพูดถึงส่วนส่วนข้างล่างต่อมาต่อจากไอเพิ่มเกรดเจ็ดสิบนะ หลังจากนั้นจะเพิ่ม Max เอช พี ของทีมเราทั้งหมดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และจะฟื้นฟู เอช พี อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี และจะฟื้นฟู เอช พี อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยในระยะเวลา สิบห้า วินะครับ ก็ถือเป็นตัวที่ อ่า ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีและครบครันนะ ถึงจะตัว skill มันเองอ่ะจะไม่ได้เกี่ยวกับเร่งเกรดหมูก็ตาม แต่ก็เร่งให้ตัวเองได้ และตัวเองก็สามารถเพิ่ม Max เอช พี ให้กับทั้งทีมได้ บวกถึงยังเร่ง อ่า auto ฟื้นฟูเลือดให้กับทั้งทีมอีก ถึงแม้ว่าจะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่ก็ตั้ง สิบห้า วินะครับ คุณผู้ชมคิดตาม เบรก skill ก็ แปดร้อย ก็ตามเนี่ย First Hiding นะ ส่วนต่อมาก็คือ skill ที่สอง True Arc นะครับ I will be your sword ฉันขอเป็นดาบของคุณนะ อืม สี่หมื่นห้าพัน damage ธาตุแสง เป็นประเภทความเสียหายทางกายภาพนะครับ เพิ่ม critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยที่ผมเข้าใจคือน่าน่าจะตรงเมื่อกี้ที่เป็น skill ตัวส่วนเนี้ยที่มันบอกว่าเมื่อไล่ skill critical อ่าถ้าแปลมาไม่ผิดนะครับ ถ้าถ้าผิดไปขออภัยจริงๆนะ มันบอกว่า อ่าถ้าไล่ skill ที่เกี่ยวกับ critical อ่ะจะเพิ่มเกรดสิบห้าคือเบ็ดเสร็จ ไม่รู้ว่ายังไงว่ามันหมายถึง skill หนึ่งหรือว่า skill ที่สองอะที่เป็นเกี่ยวกับการไล่ critical อ่ะ หรือไม่ก็อาจจะแปลแค่ว่าถ้า skill หนึ่งตีติด critical อ่ะก็จะเพิ่มอีกสิบห้าก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ขออภัยแล้วกันที่พูดไปพูดมาก็ชักจะสับสนเองแล้วนะ ขออภัยนะ อ่า แล้วเพิ่มความเร็วของ skill ซี ที หรือก็คือตัวเนี้ยเพิ่มความเร็วอีกของการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สามสิบห้า วินะ ทั้งการเพิ่ม critical และ skill ซี ที ของตัว Raphtalia นะ ส่วนพวก ability ความสามารถความสามารถของตัวพอเวลาเราเวฟแล้วก็ตามนี้เลยนะ อ่าตอนนั้นก็พูดถึงตัว ability ของตัว Raphtalia เลยแล้วกัน อย่างตัวนี้มันบอกว่าถ้าเกิดเราติดตั้งอุปกรณ์นะ ในสองชิ้นน่ะที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งของเราที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับธาตุไฟนะครับ จะเพิ่ม เอช พี ให้เราอีก ยี่สิบ แค่นั้นเลยนะ คือแบบ เอ่อ ยี่สิบเนี่ยนะ เอออ่าก็ได้ ยี่สิบก็ยี่สิบ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่เกี่ยวกับ อ่า เราใส่ equip ที่เป็นของตัว Raphtalia เองนะ มันจะได้ความสามารถนี้เพิ่มขึ้นมา ก็คือเมื่อตุดอ่า เราติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่เป็นตัวละครเดียวกับอุปกรณ์นะ จะได้ damage critical rate เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถนี้ทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ อืม ส่วนนี้ก็ skill ซี ที speed up สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเนี้ย skill ตัวเนี้ย อ่า อัตราการเล่นของ skill เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าบวกกับไปตัวเราใช้ skill ทู อาร์ ก็เป็น สี่สิบห้า ไอ้เป็นทั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ สี่สิบห้า พูดผิด ส่วนอันนี้ก็ critical rate เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม อันอันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิด เอ่อ หากเพื่อนร่วมทีมคุมเราไว้ ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะ คุมหรือว่าหมายถึงโคโคเวอรี่ ไม่นะโคเวอรี่ เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าหมายถึงตัวไหน อาจจะหมายถึงตัวพวก barrier ป่ะ กลางเมื่อเมื่อแบบว่าถูกกลาง barrier ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ป่ะ damage จะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถนี้ทำงานแค่ครั้งเดียว อันนี้ก็ขออภัยแล้วกันสำหรับตัวนี้นะ if covalent covalent by at ali อ่า ขออภัยแล้วกันสำหรับตัวนี้ก็สำหรับ อ่า ความสามารถตัวละครคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Raphtalia นะ ส่วนตัวนางนับ อ่า ส่วนตัว Raphtalia เองเลยจะให้ไปลงด่านแบบว่า ที่เท่าที่ผมลองลองมาตอนแรกจะให้ลงด่านแบบ อย่างนี้เลยก็ไม่ไหวนะ เพราะตัวผมเองผมก็ยังลงไม่ไหวนะ ไอ้ด่านไอ้เนี่ยคู่หูเกเอลซ่าที่ อืม แรงแรงถึงแรงมากๆอะนะ อืม ไม่ไหวจริงๆ ไอ้ตัวด่านนี้ก็ พอเล่นอันนี้ได้สิบดาวอะแต่สิบสามดาวอะเล่นไม่ไหว ลอง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพยายามอ่า เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะมาลองตัว Raphtalia กับพวกแจนบอลนะ เหล่ายักษ์ของแต่ละ อ่ากระจกในการหา อืม เปิดกุญแจเลยแล้วกันกุจกหามันในการเอาไว้ตัวละครนะ อันนี้ก็ไม่ไม่เคยตีก็ลองลองมาเลยแล้วกัน ทีมหน้าตาผมก็ เอาทีมนี้ก็ได้แต่ขอเปลี่ยนตัวแซนสโตนออกก่อนไม่อยากใช้ อันนี้ลองไปเล่นเล่นด่านอื่นมาสุ่มๆนะ ก็ ยังไม่ได้ปลด limit break ตัวละครเลย แค่ตอนนี้แค่ลูซี่ยังก็ยังไม่ได้ปลดเลย และอีกและอีกหลายๆตัวยังไม่ได้ปลดก็ทำทันแล้วกันนะครับ ส่วนตัว Raphtalia นี่ปลดมาตั้งแต่ได้มาแรกๆนั่นคือ ตอนอีเวนต์ Shield Hero ทู ถ้าไม่นับตัวอิวาตานิที่แจกนะ ตัวอื่นๆคือ ก็ได้แค่ฟิโลป่ะที่ได้มาแบบ อืมได้มาตอนเฉียดฉิวเลยนะ คือใกล้ๆหมดอีเวนต์อ่ะผมก็เลยรีบๆทำแล้วก็ทำทันนะตัวฟิโล ส่วน Raphtalia นี่ได้จากแบบอือตอนนั้นน่าจะ หนึ่งดอลลาร์น่าจะเป็นทางออกนะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะได้มาจากหนึ่งดอลลาร์มั้ง โอ้ยไม่ทันรีวิว skill เลย เออก็อีกเช่นเคยนะเดี๋ยวผมจะเอาแอนิเมชัน skill ไว้ ต่อเวลาพูดถึง skill แล้วกันเนี่ย First Hiding เปียะ เนี่ยคุณคุณผู้ชมเห็นป่ะ คือแบบกด skill ไป skill ก็มาอีกแล้วอ่ะ มันได้ถ้าเกิด ถ้าตามในเกตที่ที่แปลมานะครับ ถ้าเราตีติ critical อ่ะ โดย skill ของ First Hiding อ่ะ ได้เกรดคือเกรดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ได้เกรดคือเจ็ดสิบไม่มีเปอร์เซ็นต์ และยังไม่รวมกับไอตัวความสามารถ skill ธรรมดาที่มันบอกว่า ถ้าเราใช้ skill ติด critical มันจะให้คืนอีกตั้งสามสิบเลยนะ คือให้คืนแล้วสิบห้าก็ยังให้คืนอีกสิบห้าถ้าเกิด ไล่ skill ติด critical เนี่ยคุณคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม น่าจะหมายถึงว่าเวลาเราใช้ skill ไม่ว่าจะหนึ่งหรือสองก็ตามอ่ะแล้วเรามาติด critical อ่ะน่าจะได้เกรดเพิ่มอีกสิบห้าเลยต่างหาก ไม่น่าจะเกี่ยวกับเอ่อ skill สองที่เกี่ยวกับว่าเพิ่มอัตราติด critical หรอกมั้ง ถ้าผมเข้าใจผิดขออภัยแล้วกันสำหรับส่วนนั้นนะ ก็อ้าวไม่ทันแล้ว ฉันจะเป็นดาบให้คุณเอง เอ่อ ก็คือ ก็ก็มีส่วนแล้วกันมองซะว่าอ่า Raphtalia ก็พอมีส่วนในการจัดการแล้วกัน ถึงแม้ว่า อืม มันจะเป็นตัวอื่นซะ ซะ มันจะเป็นตัวอื่นซะมากอะนะ อืม เดี๋ยวไปลองด่านแจนบอสตัวอื่นแล้วกัน คือตัว Raphtalia ถ้าถามก็มองว่ามันดีไหมผมก็ ก็น่าจะรู้ๆกันนะตอนอีเวนต์ของ Shield Hero ทู ก็ อ้าว ต้องใช้ฟิอาจากการอีกอืม ก็ดีสุดก็น่าจะเป็นอีตัว ตัวผู้หญิงชุด maid อะลืมชื่อไปแล้วอะไรอะนะที่มันเล่นเกตได้ทั้งทีมนะผมลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ช่างมันแล้วกัน ถ้าเป็น ไอ ดี หลักผมเลยผมไม่มีแต่ถ้าเป็นพวกอ่า ไอ ดี ใน Simulator มีอยู่ในโปรแกรมจำลองอะนะ อืม งั้นเดี๋ยวกดโหมดไอ้นี่ก็ได้ โหมดให้ Raphtalia ได้โชว์คนเดียวนะ เดี๋ยวพอไปถึงด่านบอสแล้วไม่ต้อง auto แล้วกัน ก็ลองลองดูนะครับคุณผู้ชมก็เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของเกมนี้นะก็คือตัวละครพลาดแบบ ไปบิดไปบิดหน่อยแล้วก็ มีตัวละครแบบว่า limited เล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะอืมถึงแม้ว่าจะเก่งไม่เก่งก็อีกเรื่องนึงแล้วกันแต่ถือว่าดีต่อใจแล้วกันถึงแม้ว่า ตัวอนิเมะเรื่องนี้ผมจะไม่เคยดูก็ก็เลยก็ตามนะไม่เคยดูแบบไม่เคยดูจริงๆจังๆเลยนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเออเดี๋ยวยังไม่ใช้ skill นะเห็นเมื่อกี้มันใกล้จะซีมองหมดแล้วเลยไม่กดแล้วกัน เดี๋ยว first hiding อันนี้เลยนะ นี่ไง first hiding พอดี ถ้า skill ติดคีก็ อืม โอ้ยช้าไปเออแต่น่ะติดคีนะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นชัดๆเลยนะติดคีเนี่ยคือกด skill อาร์ไปแทบจะเรียกว่า skill อาร์ วนกลับมาใหม่ได้ทันทีทันใดนะคือเร็วมากๆอ่ะแต่วันนี้ผมก็จะไม่ เออยังยังไม่ถึงด่านเดี๋ยวพอ wave wave หกแล้วค่อย กดแบบว่าคุมมือแล้วกันให้ Raphtalia ได้แสดงฝีมือแบบเต็มประสิทธิภาพนะ ถ้า ถ้าไม่ติดว่าเป็นผู้เล่นแบบผู้เล่นเก่าๆจริงๆนะไม่ได้มีจูโน่ไม่มีไซตามะหรือพวกตัวธาตุแสงตัวอื่นที่ อ่าเข้าขั้นว่าขี้โกงอะนะผมก็มองว่า Raphtalia ก็พอใช้ได้แหละแต่มันเป็นตัวละคร limited ไปแล้วนะมันก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อยอ่ะ อืม นี่เนี่ยตัว equip ของตัว Raphtalia เองถ้ากดใช้ก็ได้ความสามารถต่างหากที่ มันตามที่บอกไปตอนเมื่อกี้นะตอนรีวิวตัวละครนะ ความสามารถที่เจาะจง ลืมกดลืมกดเจาะจงเฉพาะว่าถ้าเกิดผู้สวมใส่เป็น Raphtalia ก็จะได้ความสามารถนั้นๆไปนะ อืม โอ้ย ไม่นะมันฟรีฉัน <laughs> มันฟรีฉันไม่นะ ฟรียาวๆเลยจ้า เฮ้ยออกมาก่อน <laughs> สวยแล้วอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ปล่อยเหมือนเดิมนะให้ Raphtalia เล่นได้เล่นไป ตัวที่เหลือก็ <laughs> ยังไงก็จะหน้าหน้าด่านอย่างเงี้ย อ้าว กลับกะจบกันกลายเป็นโดนฟีดอยู่ๆก็จะฟีดแพ้เอา Raphtalia ไม่ได้โชว์เลยตู อ่าพอแล้วนะคุณผู้ชมขอขออภัยแล้วกัน ตอนแรกก็ไม่ว่าจะติดเล่นแหละแต่ว่าอืมไปไปมามันฟีดซะอืมมองไปสองเลยนะ แทนที่ Raphtalia จะได้โชว์กลายเป็น hard show เงี้ยอืม hard time show นะอืมไม่ใช่ละ <laughs> ก็สำหรับการรีวิวตัวละคร Raphtalia คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ อืม มีดีกว่าไม่มีแล้วกัน ถือว่ามีติดไว้ในไอดีก็สวยงามดีแล้วก็เป็นธาตุแสงนะพวกตัวละครธาตุแสงที่ เป็นพวก crossover มันก็ พอมีอยู่มั่งแหละแต่ว่าคุณมีทุกตัวที่มันจำเป็นจะต้องมีไหม ไม่ใช่สิถ้าพูดว่าคุณมีทุกตัวของ crossover ที่มันมาแล้วคุณมีโอกาสจะได้มันครบไหมอย่างอีตอนไอตอน Goblin Slayer เนาะผมก็เล่นทันนะแต่แม่ชีผมยังสุ่มไม่ได้เลยคือเก่งสุดก็ได้แค่เอลมาแค่เนี่ยตัวเดียวเอง เนี่ย ได้เอลอาร์เชอร์มาตัวเองนอกนั้นคือโชคดีได้มาโกมาแต่มาตอน ใกล้จะสิ้นสุดอีเวนต์ของ คิว โอ คิว อ่ะเนี่ยมาโกเพิ่งได้มาคือนั่นแหละ เดี๋ยวรอ คิว โอ คิว มารอบหน้านะเห็นเซิร์ฟ เจ พี เข้าไปแล้วเดี๋ยวเซิร์ฟ Global ก็คงอีกสัก สองสามเดือนขึ้นมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะสำหรับคลิปวีดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร Raphtalia ถ้าที่ชอบคลิปวีดีโอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวีดีโอวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ